อยากให้ทุกคนนะคะเห็นตารางรายได้จากการมีตู้หยอดเหรียญโดยเฉลี่ยกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นตู้เครื่องดื่มอัตโนมัติ สาม เมนูนะคะทุกคนดูที่ช่องแรกค่ะจำนวนตู้นะคะ ถ้าเกิดคุณมี หนึ่ง ตู้นะคะ รายได้นะคะต่อแก้วเนี่ยกำไร ห้า บาทเลยนะคะทุกคน แล้วถ้านะคะขายได้ หนึ่งร้อย แก้วต่อวันนะคะ คุณจะได้กำไรวันละ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วพอมาคิดเป็นเดือนนะคะ ทุกคนก็จะมีกำไรต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ รายปีค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ราย สาม ปีอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ในเรทนะคะ สิบ ตู้ ยี่สิบ ตู้ ห้าสิบ ตู้ ร้อย ตู้เนี่ยนะคะ การลงทุนก็จะมีเรทนะคะที่ถูกลงมาค่ะ กำไร สิบ ตู้อยู่ที่วันละ ห้าพัน บาทเลยนะคะทุกคน เดือนละ แสนห้าหมื่น บาท ปีละ หนึ่งล้านแปดแสน บาทค่ะ แล้วก็ถ้า สาม ปีคุณจะได้ไปถึง ห้าล้านสี่แสน บาทเลยทีเดียวค่ะทุกคน อันนี้นะคะขึ้นอยู่กับทำเลค่ะ เพราะว่าบางที่เนี่ยขายได้วันละ แปดสิบ แก้ว บางที่ขายได้วันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย แก้วแบบเติมกันไม่ทันเลยค่ะ